สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมา present ในวิชาหลักการสื่อสารการตลาดนะคะ มีสมาชิกทั้งหมด 3 คนดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรีลักษณ์ เทียนทอง รหัส PR 052 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิตยา ชระยะ รหัส PR 053 ค่ะ
และดิฉันนางสาวอินทิราต้นทองรหัส PR 070 ค่ะ ค่ะผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกมาทำการตลาดในวันนี้นะคะ ก็คือยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรของบริษัทสมุนไพรคงคาจำกัดค่ะ ก่อนอื่นเราไปรู้จักข้อมูลและประวัติของบริษัทสมุนไพรคงคาจำกัดกันก่อนนะคะ บริษัทสมุนไพรคงคาจำกัดก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 นับรวมอายุจนถึงปัจจุบันได้เกือบ 20 ปี โดยจุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้เกิดขึ้นจากมุมมองของนางหวนคงคา ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดสมุนไพรคงคาในอดีต วัดไร่ขิงพระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดที่ได้รับความนิยมอย่างมากที่สุดแห่งหนึ่ง ยังไม่มีอาคารหรือสิ่งอำนวยความสะดวกก็ไม่มีมากเท่าปัจจุบัน ผู้คนที่มาท่องเที่ยวจะประสบกับปัญหาทางสุขภาพบ่อย นับตั้งแต่วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน รวมไปถึงการปวดเมื่อยตามร่างกาย ซึ่งอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นเหล่านี้ สามารถรักษาให้หายได้โดยใช้ภูมิปัญญาทางสมุนไพรพื้นบ้าน นางหวงคงคา จึงตัดสินใจรับซื้อสมุนไพรเพื่อใช้สำหรับอาการเจ็บป่วยทั่วไป มาจำหน่ายที่วัดแห่งนี้ ซึ่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จนเริ่มเป็นธุรกิจผลิตภัณฑ์สมุนไพรคงคา ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา ค่ะเรามาดูรูปแบบผลิตภัณฑ์ของยาตัวนี้กันนะคะ ยาตัวนี้นะคะชื่อว่ายาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเอี้ยง สมุนไพรคงคานะคะ ซึ่งมี 2 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะ ขนาดบรรจุ 40 แคปซูล 250 มิลลิกรัม ราคาอยู่ที่ 120 บาท แบบที่ 2 ขนาดบรรจุ 100 แคปซูล แคปซูลละ 250 มิลลิกรัม ราคาอยู่ที่ 180 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนประกอบในตัวยานะคะ 500 กรัม ประกอบไปด้วยฟ้าทลายโจร 500 กรัมค่ะ สรรพคุณนะคะ 1. ลดอาการไข้หวัดทั่วไป เช่น ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดธรรมดาค่ะ 2. นะคะ ระงับอาการอักเสบ ไอ เจ็บคอ คออักเสบ หลอดลมอักเสบ ขับเสมหะ รักษาโรคผิว หนังฝีนะคะ 3 นะคะ แก้ติดเชื้อที่ทำให้มีอาการปวดท้อง ท้องเสีย ท้องบิด และแก้กระเพาะลำไส้อักเสบค่ะ 4 นะคะ เป็นยาขมเจริญอาหารค่ะ วิธีใช้นะคะ รับประทานวันละ 4 ครั้ง ครั้งละ 2 แคปซูลหลังอาหารและก่อนนอนค่ะ การเก็บรักษาเก็บไว้บริเวณที่แห้งและเย็น หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ ข้อควรระวังนะคะ 1. ควรระวังการใช้ร่วมกับสารกันเลือดเป็นลิ่ม และยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด 2. ควรระวังการใช้ร่วมกับยาลดความดันโลหิต ข้อห้ามใช้นะคะ ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์และ หญิงที่ให้นมบุตรนะคะ ต่อมาเรามาดูโลโก้ของสินค้านะคะ โลโก้ของสินค้าจะเป็นคำว่าคงคาเฮิร์บนะคะ ที่มาของคำว่าคงคาเฮิร์บคือคงคาเป็นนามสกุลของผู้บริหารในทุกรุ่นทุกยุค และคงคาก็ยังเป็นชื่อของแม่น้ำคงคาในประเทศอินเดีย ซึ่งคนในประเทศอินเดียนะคะ ถือว่าแม่น้ำคงคาเนี่ยเป็นแม่น้ำแห่งชีวิต คือจะช่วยเยียวยารักษาสุขภาพของคนที่อยู่อาศัย และคนที่ใช้บริโภค ทางบริษัทสมุนไพรคงคาจำกัดคิดว่าคอนเซปต์นี้ตรงกับคุณค่าที่ทางบริษัทต้องการนำเสนอให้ผู้บริโภค ให้เห็นว่าบริษัทสมุนไพรคงคาจำกัด ไม่ได้ขายสมุนไพรเพียงแต่อย่างเดียว แต่ยังส่งมอบสุขภาพที่ดีให้กับลูกค้าที่เชื่อมั่นในตัวบริษัทคงคาเฮิร์บอีกด้วยค่ะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูกลุ่มเป้าหมายของบริษัทสมุนไพรคงคาเฮิร์บกันนะคะ 1นะคะบุคคลในวัยกลางคนหรือวัยทำงานนะคะ เพราะคนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีภาระหน้าที่ที่เป็นของตัวเองกันทั้งนั้น จึงไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเอง หรือการไปโรงพยาบาล ดังนั้นยาสมุนไพรถือว่าตอบโจทย์ของคนในวัยนี้ อีกทั้งร่างกายของคนวัยนี้นี่ก็เริ่มที่จะค่อยๆเสื่อมโทรมลงตามกาลเวลานะคะ ยาสมุนไพรก็จะช่วยยับยั้งเชื้อโรค แบคทีเรีย และเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงได้ค่ะ 2 นะคะ บุคคลในวัยชราหรือผู้สูงอายุ แน่นอนว่าบุคคลเหล่านี้ร่างกายเริ่มเข้าสู่บั้นปลายของชีวิต ภูมิคุ้มกันต่างๆก็เริ่มน้อยลง ยาสมุนไพรก็ต้องเป็นอีกทางเลือกสำหรับคนในวัยนี้ เพราะยาสมุนไพรล้วนแล้วแต่เป็นธรรมชาติ และปริมาณสารตกค้างในร่างกายน้อยมาก และไม่ต้องไปโรงพยาบาลให้เสียเวลาและเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคเพิ่มขึ้นค่ะ
Selling Point นะคะ ยาสมุนไพรเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากค่ะในยุคปัจจุบันนะคะ ซึ่งมันส่งผลข้างเคียงต่อร่างกายของเราเนี่ยน้อยมากๆเลย แล้วก็มีราคาที่ถูกมากๆค่ะ ซึ่งต่างจากยาแผนปัจจุบันนะคะ ที่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วก็ อาจจะทำให้เกิดสารตกค้างภายในร่างกายค่ะ ซึ่งยาสมุนไพรนะคะ หาซื้อได้ที่ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะ แล้วก็มันจะช่วยให้เราเนี่ยลดการไปโรงพยาบาลได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีโรคระบาดค่ะ คือโรคไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด-19 นั่นเอง ซึ่งยาสมุนไพรตัวนี้นะคะ มันจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ แล้วก็ช่วยต้านโรคได้ด้วยนะคะ ค่ะ การทำการตลาดผ่านสื่อโฆษณานะคะ โดยทางบริษัทคงคาเฮิร์บเนี่ยเขาจะใช้เป็นป้ายไวนิลแล้วก็จอ LED นะคะ ติดไว้ตามสถานที่ต่างๆ ค่ะ เช่นตาม BTS หรือว่าป้ายรถเมล์นะคะ เพราะว่าขนาดของป้ายเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ ตัวอักษรที่ชัดเจนค่ะ ซึ่งจะเป็นสื่อที่ช่วยทำให้ทุกคนนะคะ ได้รับรู้มากขึ้นค่ะว่าทางเราเนี่ยต้องการที่จะสื่ออะไรออกไปให้ทุกคนได้รับรู้นั่นเองค่ะ ค่ะ การทำการตลาดผ่านสื่อออนไลน์นะคะ บริษัทคงคาเฮิร์บเนี่ยเขาจะมีแฟนเพจ Facebook ค่ะ Instagram แล้วก็ LINE นะคะ เพื่อให้คนเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการที่เราเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเขาได้ค่ะ หรือว่าจะสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจหรือว่าจะมีลงขายใน Shopee แล้วก็ Lazada นั่นเองค่ะ แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยเขาจะมีโปรแกรม AI ค่ะ ที่จะคอยตอบลูกค้าอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าและให้ลูกค้าเข้าถึงได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะต่อมานะคะเราก็มาดูการทำการตลาดผ่านสื่อกิจกรรมกันบ้างค่ะ โดยบริษัทสมุนไพรคงคาจำกัดของเราเนี่ยนะคะ จะมีการจัดบูธค่ะ ตามห้างสรรพสินค้านะคะ หรือว่าจัดอีเวนต์นะคะต่างๆค่ะ เพื่อให้คนเนี่ยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มากยิ่งขึ้น และทางบูธเนี่ยก็จะให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับสมุนไพรนั้นๆนะคะ ว่ามีสรรพคุณอย่างไรช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรนะคะ เมื่อทานเข้าไปนะคะ อีกทั้งเนี่ยยังมีกิจกรรมสนุกๆนะคะ ให้ร่วมเล่นภายในงานด้วยนะคะ แล้วก็ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษนะคะ อาทิเช่นอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรคงคาของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบพวก gift voucher นะคะมูลค่า 500 บาทนะคะ แล้วก็ gift voucher มูลค่า 1,000 บาทนะคะ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทสมุนไพรคงคาจำกัดเนี่ยนะคะ ยังมีการทำกิจกรรมเพื่อสังคม อาทิเช่น แจกของให้กับผู้ยากไร้นะคะ หรือผู้ประสบภัยปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีการจัดกิจกรรมนะคะ ให้แก่ผู้สูงอายุที่บ้านพักคนชราด้วยค่ะ ค่ะต่อมานะคะ เรามาดูการจัดกิจกรรมผ่านสื่อบุคคลกันเลยค่ะ โดยบริษัทสมุนไพรคงคาจำกัดนะคะ ก็จะใช้ก้องสหรัฐสังคปรีชานะคะ เป็นพรีเซนเตอร์เพื่อสื่อให้เห็นถึงการมีสุขภาพที่ดีนะคะ มีภูมิคุ้มกันที่ดี ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายนะคะทำให้คนเนี่ยมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ที่แท้จริงของสมุนไพรด้วยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูช่องทางการจัดจำหน่ายกันเลยค่ะ โดยทางเราเนี่ยนะคะจะมีช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ย3ช่องทางด้วยกันนะคะ1เลยค่ะก็คือทางเว็บไซต์ของสมุนไพรคงคาเฮิร์บนะคะก็จะเป็น www.khongkhaherb นะคะแล้วก็ .ca.th ค่ะ ค่ะช่องทางที่2นะคะก็จะเป็นทาง LINE ค่ะ LINE ก็จะชื่อว่าคงคาเฮิร์บนะคะ ต่อมาอย่างที่3ค่ะก็จะมีเพจใน Facebook นะคะชื่อว่าสมุนไพรคงคาแล้วก็คงคาเฮิร์บภาษาอังกฤษนะคะค่ะก็จะมี3ช่องทางด้วยกันค่ะในการจัดจำหน่ายเราก็ สามารถให้ทุกคนนะคะมาซื้อหรือว่ามาสั่งจองกันได้ด้วย3ช่องทางนี้นะคะ
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรง และอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ